คือยังให้กรกันไปยื่นจังซี่นะเขาก็มีใบแต่งตั้งให้กรกันกับใบบ่แนบไปนำบ่
ก็แจ้งแล้วบัดนี้ให้เอื้อยถ้านี้กันเขาบอก คันเขาบอกมีแต่ว่าสิให้เอื้อยให้เฮา
แม่น บ่จักจะเฮ็ดบ่แตกต่างไง
เขาขอถามฮอดหน้าถามมา
มันนี่เริ่มไม่ได้พอเอกสารมาแล้วเริ่มนับแต่มื้อแรงมื้อมื้อวันจันทร์ไปก็เริ่มเฮ็ดใบแจ้งตั้งให้แต่ละคนบ่ได้
หลายผู้ แล้วก็มีเขาก็ฮู้หลายคนเขาก็ยังได้เนาะคันผู้ใดผู้หนึ่งก็
เริ่มเฮ็ดให้คณะลงบ่ได้ติ พอเขาถาแต่เอกสารของแผนกก็สิถ้าได้จังซี่ก็ไปว่าเขาเก็บเอกสารเฮากับเมืองแล้วมันต้องมีใบเสนอใบเสนอยื่นเข้าห้องการเด็กกสิกรรมและสิ่งแวดล้อมเมืองหั่นมันต้องมีใบเสนอแล้วก็ประกอบเอกสารเสนอมันต้องมีหยังแน่
ที่เหลือมันก็เรียกว่าได้ แจ้งให้โทรนะนะแล้วก็
กัน นู่นน่ะนะแต่ว่าตัวใบต่างๆนี่แม่เฮา
แจ้งคือ เสุดเขาก็ยังบ่ได้
เฮาเฮา เฮาใส่ตอนตอนเฮาลงเอง
บ่ได้ได้สำหรับ
กับบาท ครับตอนถ้าลงกับเมื่อก็แล้วแต่แม่นเฮาจะมอบให้ตอนเฮาไปฮอดบ้านเขาหั่น
อืม
เรื่องอาจจะเกี่ยวพันกับใบต่างๆตัวแทนที่ก็ว่าไป ตัวว่าผลประโยชน์ของพยาบาลอะไร
อืม
หรือว่าสิให้ไผก็แล้วแต่ความเหมาะสมบางที่พยาบาลที่เขาไปหาเขาอาจจะบ่มี power พอ
อืม
แล้วคอยให้ผู้นั้นผู้นี้ส่งคือสิบอกไปดอกนี่ใบตัวนี้นะ ตัวนี้อ่านอ่านตัวนี้เข้าใจตัวนี้หมายความว่าเขาใช้ประโยชน์กับเขานั่นแหละ ตัวนี้ เดี๋ยวลงปฏิบัติเนาะนี่ก็ ชัดเจนดอก ถ้าลงปฏิบัติเราก็ชัดเจนไปเข้าใจไปเนียนไป เดี๋ยวลงเบี่ยงนี่คือ มันสิเป็นเอกสารเนาะเมืองสุขุมา ก็มีแต่ว่าแบบสามสิบคนเลยไปมีแต่ว่าเออก็แก้วรัตวันมามานี่อารมณ์ป้าไว้นี่ อ่าแล้วก็จะพาไป พาไปแล้วก็กรกันไปสามสี่คนเท่านี้
ฮัลโหลสวัสดีอาจารย์ อาจารย์อ่านข้อความไว้เดี๋ยวส่งมาว่าข้าวบ่สุก อาจารย์
ไปยื่นไปยังประเดี๋ยวเพิ่นก็สิถามต่างๆเขาดอกอันนี้เดี๋ยวเพิ่นเอาเขาพร้อมมือใดสินะเขาจึงว่าเขาไปดอก วันนี้เขาก็เตรียมความพร้อมไป พร้อมมือใดนี่จะขึ้นกับสองทานเจ้าเลยนะ ว่ามือใดว่าซั่นสาคัดว่าโอเคตามนั้นแล้วเขาเขาก็สิ ไปเขียนใส่ใบกิจสัมผัสนี่ไปเขียนใส่ใบนั่นแจ้งการแล้วแต่เมื่อเขาใส่คำศัพท์ดอกแล้วแต่บางบางบางเมืองก็ใส่คำว่ากิจสัมผัส บางเมืองก็ใส่คำว่าแจ้งการจังซี่นะ หลังจากเขาก็ลงตามนั้นลงนี่สุขุมานี่ครับเป่าไม้ก็สิลงให้ มือนึงเพราะว่ามันหน่อยบาทดิ มันมีแต่เจ็ด บาทที่เขาเสนอมานะ ก็คือ เอาเสนอก่อนเขาก็บอกว่าปิดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็อ่าหน้าปีเขาสิลงไหมเขาก็ว่าไปเข้าใจป่ะหน้าปีเขาสิลงไหมเขาก็ว่าสิเพราะว่าเขาลงเอาเอานี่ก่อนที่จริงคือเขาลงไปเพื่อเป็นภาพที่เขาลง บาทนั้นยากๆที่ขึ้นว่ายากเอาเอาประธานลงก่อนก็ได้ตัวนั้นนะ เอาตัวมันยากๆ
บ่แม่น บ้านนะ เอาบุญแก้วซะมันจังหวานใหญ่
เออได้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 หมายว่าเขาจะไปสอนมือหนึ่งสองบาทนะ
บ่ได้ยากใด เกะ
เขาเขาจะไปสอนเบีย
แล้วเขา สมมุติว่าขอให้ประธานลงนำสองบ้าน
อยู่ไส
บุงแก้วกับ บุงแก้วกับห้วยเด
อยู่นั่นที่สุขุมาที่
แม่น
โอเคเอาตามนั้น หมายก็ว่าไปหอดปุ๊บเขาก็แจ้งเขาเลยว่าบ้านมือทมิตเอาสองบาทนี่โหลด ตัวหนึ่งเสาตัวหนึ่งแรกสินะ
คุณฝากไว้ให้
อ่า เลี้ยงเขาตัวนี้โหลดเดี๋ยวประธานลงเอง เขาก็สิหมอบเบี่ยงหมอบบดหมอบยังไห้ดอกต่อไปนะต่อไปยังสีซ้อนนี่ดิสีซ้อนให้เขาใส่ powerpoint อีก
เดี๋ยวถ้าถามแล้วคนฝากให้
เขาเขาต้องสามารถเพราะว่าเป็นอ่าเพื่ออนาคตนี่แต่จริงเขาลงไปเขาบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่เขาดอก เอาความถนัดเขา
โดย
เออหรือว่าอย่างก็อ่าเขาไปเขาบ่ได้ใส่ตู้ที่บอกเนาะ
บ่
เสียงเป่าบอกแต่เออ
เปล่า
เสียงเอ้ยกองแก้วก็สิทั่วอยู่เนาะ
แย่งกันหน่อยเมื่อไหร่วะ
บ่ความความหมายคือเฮาหันน่ะเฮาหัน บ่บ่อยากชักนำในสิ่งที่เฮาต้องไปฝึกใหม่เข้าใจบ่คือเฮาถนัดเรื่องใดอยากให้เอาตัวนั้นไปเฮ็ดไปโลดเออ
คันคันถือไม้แหละเว้าสิฝึกอยู่ประธานแบบคันถือไม้แหละเว้าบ่เป็น
เออ โอเคบ่เป็นหยังแสดงว่าตอนประธานลงนี่ประธานต้องใส่ไมค์เพราะว่าเสียงเด้เพราะว่าเฮาเฮาใส่หลายโพดนะ
โดย
อ่าก็เลยว่าแต่แต่บ่อยากให้เอาเป็นต้นแบบเพราะว่าบางที่เฮาบ่ถนัดเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดมันนะความหมายเข้าใจบ่
ตกใส่ฝาก็ได้
ประธานลงประธานก็เอาจอไปเว้าเฮาบ่ถนัดอย่าฟ้าวไปสนใจมันให้เฮาไปเฮ็ดในสิ่งที่เฮาหาถนัด
ใส่สั้นเงินเรา มีตัวเดียว มีค่าแอล
ซื้อตัวนั้นเด้เอาไปมือเดียวไปใส่บานเว้าไม้
เงิน บาทจะเงินกีบมาแล้ว
อืม
บ่เป็นจนให้รัฐบาลขึ้นเว้าแทน
โอเค
มันจักสั่นจักสั่น
เพราะ
เดี๋ยวให้บุญกีบ
อยู่ อะไร
ความหมายที่เฮาอยากอยากเว้าคือว่าแล้วแต่เฮาสะดวก
ล้านหนึ่ง แม่น้ำคอยนี่แหละเพราะว่าดอกไฟยังไม่ได้ซื้อ
บ่จำเป็นต้องไปบังคับเจ้าของ
เราลงมามัน
นะ เอ่อแต่ว่าบริษัทให้เฮาเฮ็ดไปโลดนะก็เลยว่าเฮาสิเป็นโมเดลให้สองบาทก็เหลือแต่มอบให้เบิด
เราลงมาถามเอาเงินหน่อยนะ
แต่บาดเจียงนี่เฮาบ่จำเป็นต้องไปเพราะว่าเขาจักเฮาแล้วแล้วมีแต่ว่าสิโทรบอกเราว่าวันที่เท่านี้ที่นี่เขาไปยื่นเอกสารเขาประกอบให้
เราเงินบาท สองพันหาก็เอาให้เจ้า เจ้าให้เราหรือเปล่า
ประมาณนั้น
เป็นเงินกีบบ่
อืม
บัดเจียงนี่ถ้าสมมุติว่าอยากเลื่อนเป็นเป็นท้ายๆเดือนสิบสองก็ได้บ่ประธาน
ขอแต่อยู่ในขอตกลงเฮาที่อยู่ตัวนี้เนี่ยได้
สามเดือนบ่ขอตกลง
แม่นสามเดือน
เอาตัวลงมาสามเดือน
เพราะว่าตอนตอนนี้อยาก
เฮาเนี่ยยืนไปตามนั้นคือจริงแต่ว่าขอตกลงมามันเกี่ยวกับไปยืนเมืองเนาะแต่บ่ให้เปิดเนาะ
ตอนนี้อยาก อยากคุมเอายอดปุ๋ยก่อนเพราะว่า
สามเดือนแสดง
เออ
เดือนหน้านี่
ว่าเดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่
มันสิมียอดปุ๋ยหลายเขาเก็บกาแฟแล้วแล้วเขาเขาสิสั่ง
เอ็ดสิบสองเดือนที่หนึ่ง
ขอเดือนที่หนึ่ง
อืม
บ่คือคือบ่เตียงนี่ตามที่ที่ว่าส่งให้แม่เดือนเดือนสิบสอง
โดยเดือนสิบสอง
บ่เดือนสิบเอ็ดนี่แม่นบุกปากซองเบิดทุกคนที่จริง
นั่นแหละเดือนสิบเอ็ดอยากอยากอยาก
อ่าเพราะว่าเฮาก็เขียนออกมาแล้วว่า
บ่แต่ว่าคือคือขะน้อยหันสิเอาเขตท่าแตงหัน
เบื้องต้นมันต้องแม่น มันต้องแม่นปากซองเบื้องต้นหั่นน่ะที่จริง
เพราะว่าเพราะว่าเป้าหมายอยู่ท่าแตงหันมีหลายไผเขาก็นัดแต่ว่าเออให้ให้แล้วกาแฟเดือนเดือนนี้หัน
นะระบุนะ เบิ่งเบิ่งบ้านมันแนวใดจังไดใดนะว่า
เฮาก็บ่อยากเสียแม่นบ่
คือคือปากซองก็มันก็เริ่มเดือนสิบเอ็ดเนี่ยจนมาเต็มเดือน
แม่น
ปากซอง
เพราะว่าเขาเก็บแล้วเขามีเงินเขาซื้อปุ๋ยไว้เด้บัดนี้แม่นบ่คันปะหลาไปก็สิเบิดเงิน
นี่ดิแผนนั่นแผนแผนที่อันนั้น
แต่เขาก็ยังสิจ้างรถเกี่ยวเอานี่จักมันสิลงได้หรือบ่
เขายืนแผนกเนาะ นี่ดิ ปากซองนี่เด้อปากซองมันจะมีทั้งหมดอยู่จักสายที่ส่งไปสี่สายหาสายหางวดหารอบเด้อหาเด้อเบิ่งเด้อปากซองมันจะเริ่มแต่วันที่ห้าหาวันที่สิบนี่เดือนสิบเอ็ดนี่ไหนหาวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดนี่ไหนปากซองไหนนี่มันจะมีหวยศาสตร์โน่นจันทร์นี่รักสิบเอ็ดบ่
อ่าดอกสวย อ่ายังตามส่วน
รักสิบสองรักสิบห้าจันทร์สว่างน้องเครืองอันนี้เป็นสายสันตินี่สายสันติก็ละก็ละกันนี่ที่เขาจะรวมกันนี่แล้วต่อมาวันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนี้น้องตวงน้องเมฆเขาจะลงแต่จริงฮะอันนั้นเขาขอแหละเขาจะลงรวบรวบกันก็แล้วแต่แต่ละสายนะแต่แต่แต่ตอนยืนเอกสารนี่นะน้องตวงน้องเมฆน้องหินน้องเทือกตัวนี้แม่นสิบเอ็ดหาสิบเจ็ด สิบแปดหาสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี่แม่นพวกน้องอีโอยหวยกองตัวตัวพวกเนี้ยเขาสี่หาสิบแปดเดือนสิบเอ็ดวัดหลวงผู้โอยว่าสินะบัตรวันหอดเดือนสิบสองนี่
ยังเด้อ
ก็คือหนึ่งหาหาเดือนสิบสองก็ยังปากซองบัตรบ้านเกี้ยงไงแปดห้าสิบเดือนสิบสองแสดงว่า
อ่า
แปดห้าสิบสองเดือนสองเดือนสิบ
ดีพอดี
เปิดแอร์ไว้อยู่เด้อ
สอง
พอดีเขาออก
บาเจียงไง
เกินไป
อ่าพ้นท่อกับเดือนสิบสองเพราะว่าเป้าหมายคือที่ท่านรองเพิ่นขึ้นแผนนี่หมายความว่า
บ่อยากหาไปเปิดเอาบ่ ยังบ่รีโมทเอื้อยบ่ไว้อยู่
มันสิไปตรงกับ
มาเขาเอารีโมทมา
หน้าแซงเขาเด้ครับปากซองไปเมืองเมืองทอง
อันรีโมทแล้วเปิดแล้วคันว่าบ่ตั้งก็โทรบอกก็ได้เดี๋ยวเพิ่นมาตั้งให้
สุขุมาให้เขาเขียนเดือนสิบสอง แต่ว่าแล้วแต่เขาบอกกันว่าพร้อมก่อนบอก
บ่
มันสั่นก็เอา
หรือไง
สุขุมามันก็
เดือนสิบสองซะประธานเพราะว่าเขาแล้ว
น่าแซงจ้ะ
ใจเด้อ
เขาพอดี
อืม
เพราะว่าตอนนี้อยากประจำอยู่ท่าแซงโพด
โอเคบ่บ่
ย้านย้านแมวขโมยหลาย
อ่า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 โอเคเนาะหมายก็ว่าสุขุมานี่คันเอาตามนี่ก็ไปตามนี้เนาะ
บ่แต่ว่าสิบ่ฮอดวันที่สิบปลายดอกแบบเดือนสิบสองน่าจะเป็นท้ายเดือนสิบเอ็ดประมาณนี้
ท้ายเดือนสิบเอ็ด
เอาง่ายๆก็อิงตามเอื้อยสะดวก
เลย แม่น
ท้ายเดือนสิบเอ็ดบ่เป็นหยังหมายก็ว่าเขาต้องเริ่มไปยื่นเอกสารก่อนอยู่แล้วไป
เอื้อยเอื้อยสะดวก
เลย
ยื่นเอกสารเขาก็จะบ่ทันเขาเขาจะบ่ทันได้มีแต่ว่าเขาคุยกันปั๊บล่ะเพื่อไปเตรียมนั่นเตรียมนี่ให้เขาดิแล้วต้องไปยื่นไว้ก่อน
มันว่า
เออไปไปยื่นแล้วเขาก็กำหนดมือ
บ่อัน
ประมาณนี้
เดือนหน้า
สุขุมา
พอดีเขาแล้วเขาแล้ว
ปทุมพรปทุมพรก็เดือนสิบสองนี่เพราะว่าพอดีเกี่ยวมันเกี่ยวมันเขาหน้าแซงนี่เพราะว่าปทุมพรนี่หน้าแซงนี่สหาตาสามตามแผนนะแต่ว่าเอกสารต้องยื่นแต่เดือนสิบเอ็ดนี่ก็ดีหรือว่าตัวเดือนสิบสองตัวเนี้ยเป็นอย่างเราตัวนี้จำปาสักนี่เดือนหนึ่งบ่จำปาสัก
จะภาษามันคือจังเขาเห็นน่าแซงอะ
แม่นก็วันนั้นลงเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่หาเดือนที่หนึ่ง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นรอบสุดท้ายนี่ถ้าอิงตามเอกสารที่ว่าเฮาเฮาขอแผนกไป นี่รายละเอียดต่างๆอยู่นี่หมดเลยนี่เอกสารที่เฮาขอไปนะ มันต้องรายละเอียดตัวนี้แม่นเฮาขอแผนก
ในในที่นี้ช่วงเขาลงเปิดนี่เฮา เว้าเกี่ยวกับศูนย์ไฟได้เลย หรือว่า
มือทำอิฐที่เบิ่งเบิ่งลู่ทางก่อนเนาะพอเหลือคือเบิ่งลู่ทางก่อนลู่ทางก่อนแต่เฮาก็ถือไปนำไปปึ๊บกันอันนั้นเฮ็ดให้
เป็นพื้นที่ก่อน
ผู้ไปเฮาได้ซิมได้หยังต่างๆเฮาก็ขอเบิ่งว่าเนี่ยไปปึ๊บมันบ่ได้ขายเขาขอเพิ่นน่ะขอเว้าเป็นนำเด้อเพราะพอได้มีน้ำมูกน้ำมันก็บ่เป็นหยัง ตามหลักแล้วก็คือเฮาขอปุ๋ยเฮาก็ต้องมีปุ๋ยแต่ว่าถ้าเฮาขอเมืองเขาโอเคเอาบ่เป็นหยังเอาโลดเฮาก็เฮ็ดสิเป็นหยัง
คือกันว่าการ
เออ
ขึ้นกับเฮา
จะไปนำหั้นนะว่าคือแต่ว่ามื้ออื่นคือเอ่ออยู่นี่เป็นกสิกรรมเนาะเออไปนำ
อืม อืม
เวลาขึ้นรถเขาก็ลบลบกันโดดแหละให้เขาคิดนำว่าเออ
เออ
มันมีหยังแหน่ของเขามีสินค้าหยังแหน่จังซี่นะ
ขึ้นกับเขาดอกขึ้นกับเขาดอกเออ
เดี๋ยวนี้เขามีอันนั้นนำบรรยายบรรยายนำเพื่อเขาต้องการสนใจ กสิกรรมเขาก็คือคือเขากันหั้นแหละเอาง่ายถ้าเขาก็อยากให้เห็นหลายอย่างแต่ว่าเขาเรื่องกสิกรรมมันคิดเขา
อืม
จังซี่นะ
เขาเขาขอเขาให้เข้าใจกันน่ะนะ
แต่เขาว่าเออก็ถือแล้วท่านอื่นเขาเห็นกันแหละไม่ยากเออเขาก็แต่บ่ให้โซ่เกินไป
ส่วนหลายหัน ส่วนหลายหันมันได้ที่แต่ว่ามันต้องให้เขาเข้าใจกับเฮาโดยหลักนะเกินว่าขอขอเออ
อ่า แต่อย่า แต่อย่าแต่อย่าโซ่หลายความหมายโซ่นะ
อืม
อย่างอันสองสามอันเท่าซื่อ
อย่างถุงสอง
เสื่อ
ๆเอ
ถุง
งเสื่องเออเสื่องเสื่องไป
อจังซี่นะ
แต่
แต่พยายามใส่ปุ๋ยหลายกว่าปุ๋ยบ่หลายกว่าหลาย
อืม อันนั้น มันมันบอกถึงนิติกรรมดิบอกถึงนิติกรรมเพราะเขาก็ยันผิดผู้ไปนำเฮาแล้วเขาก็ยันผิดกัน
มันมีผู้ฮักผู้สร้างเขา คือกสิกรรมถือก็เฮาอยู่บักบักอ่างที่ว่านี่มันบางคนวิชาบางเวียด โอ้ยอันบริษัทใครกูจะเอานะมาอีกเวลามันเรียสองแสนมีเบื้องภาครัฐเขาอีกสองแสนมาฮอดเมืองเมืองเขาบังเอิญแต่ว่าร่วมภาคเรื่องแผนกอีก
เขาบอกเนี่ยบัดนี้
เขาก็ผิดเขาอีกหั่น
มันบอก
มันมีหลายหลายอย่าง
เวลาโลกบางคนเนี่ยบอกบ่ได้เข้าใจเนี่ยบอกคืออย่างเขาไปสารวัตรพวกพอเขาบอกขมอนเพิ่นบ่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้เด้ ว่าไปยังประธานคือมาให้เขากินฟรีจังซั่นจังซี่
เอ้า
บอกถึงว่า เจ้าฮู้ว่าเวลาข่อยไปปึ๊บเดี๋ยวข่อยสิมีความคิดว่าไปปึ๊บนี่คนมันนั่งร่วมนี่เขานั่งถาเฮาก็เลยว่าเอากาแฟถุงนึงต่อต้มเสร็จแล้วก็คนๆๆๆใส่โตกร่วมให้เขาซิมบัดข่อยว่าปุ้ยเบิดแล้วว่าอยากจักบ่ว่าตัวกาแฟกินดีหยังบัดนี้
แม่
เขาสิบ่เว้าเขาเจ้าสิว่าเอาแนวมาให้กินแล้วก็เบื่อเพิ่นว่าอันนี้เขามีแนวเว้าบ่ได้เขาบอกว่ามาขายบัดนี้บ่อันมีแต่เขาบอก ก็คือมันมีเหตุมีผลมันเวลาเขาสื่อสารดิบ่แม่นเขารู้ไปโลดบ่ได้เด้เออมันต้องมีแนวเว้าว่าเป็นหยังเพิ่นเขาจังให้กินก่อนถุงนึงอันนี้หลักการนะ ตีรวมโลดเพราะว่านิติกรรมมันเป็นอย่างบัดนี้เขาก็อยากฟังแต่ว่ากินไปแล้วก็อู้ก็เนาะเขาอยากจักว่าเป็นคือซ้ำตอนสุดท้าย
อืม
เออมันมีวิธีมัน บ่ให้ฟังเท่านั้นเท่านี้เว้าไปเออ
คือสายนักเรียนเข้าใจว่า อันที่มาเฮียนนะเป็นหยังต้องเว้าให้มันเป็นขั้นเป็นตอน เออแต่ว่าเรื่องขายได้เว้าเป็นโอเคทุกคนเป็นเบิดน่ะแต่เวลาไปลงกันแท้เป็นหยังต้องเว้าเป็นขั้นเป็นตอนเพราะว่ามันมีมันมีระเบียบของเขาเออการนำเสนอสิเว้านำพ่อบ้านสิสิว่าจังได
อืม มันมีเฮียนนั่นเฮียนนี่ได้มันต้องเลยนะบ่แม่นเฮาเว้าไปเลยมันได
เออคือกสิกรรมมานี่จะสิเว้าจังได จังซี่นะ มันต้องมีขั้นตอนให้เขาจังซี่นะ
นี่
มันเกินมันเกินระเบียบก่อน
นี่นี่นี่เจ้าเจ้าเบิ่งตัวนี้ละนี่ดิเจ้าเจ้าเบิ่งตัวนี้เด้อ
อ่า
เจ้าเบิ่งเบิ่งตัวนี้เวลาเฮาเสนอนี่เฮาต้องเฮ็ดตามรูปการเขานี่มันมันสิมีวิธีการใส่ปุ๋ยนี่นี่เด้อมันสิมีว่านี่ขั้นตอนนี่นี่เห็นบ่ แผนกเขาหาผู้บ่ได้ให้เข้าใจบ่เป็นเฮ็ดนอกเอกสารบ่ได้นี่การดำเนินขั้นตอนในการโฆษณาสารปรับปรุงดินฝุ่นเก่าเกษตรนาโนเนาะ หนึ่งนี่ภายหลังเต่าห่วมพ่อแม่ประชาชนเขาห่วมเริ่มสิบสองคนขึ้นไปหมายว่าตอนเฮาดูบ้านเนี่ยคือหลักการสิบสองคนขึ้นไปนี่แม่นเฮาได้เริ่มแล้ว ต่างหน้าทีมงานนี่ได้นำเสนอเนี่ยต้องมีต่างหน้านำเสนอจุดประสงค์ เอ็ม ซี นะ
เอ็ม ซี
อ่ะต้องแต่เขาบอกว่า เอ็ม ซี เขียนสิบ่ได้เขาบ่เข้าใจเฮาดิภาษารัฐกับภาษาเฮามันคนละกัน
มัน ห้ามใส่เอ็ม ซี บ่ผิด คนละอย่าง
เข้าใจบ่เข้าใจบ่ภาษาน่ะเฮาเฮาการเขียนภาษารัฐเด้สนต่างหน้าทีมงานได้นำเสนอ
ใส่เอ็มซีแล้วเอาอีกแล้ว
เออรายงานจุดประสงค์กล่าวประวัติความเป็นมาของบริษัทแนวทางนโยบายและอื่นๆที่เกี่ยวข้องข้อหนึ่งนะผ่านไปข้อสองนี่เสนอให้คณะกรรมการขั้นบ้านบัดนี้ผู้ใดที่เข้าร่วมมันหรือกลุ่มบ้านเนี่ยรายงานความ เป็นมาของการผลิตกสิกรรมในบ้านเขาว่าซั่นยกปัญหาการผลิตผ่านมาเป็นจังไดฝุ่นที่เขาใส่เข้ามาเคมีเป็นจังไดแต่อดีตและปัจจุบันมันเสื่อมมันเสียอย่าเรียกว่าอย่าให้แก้ไขเขาเขาเขาต้องได้เว้าบ่แม่นว่าบ่ว่าจะบ่เสียเวลาข่อยบ่แม่นเด้ มันเป็นกฎหมายที่เขาขอไปเขาต้องเป็นตามสิคันบ่เฮ็ดตามนี้บ่ได้ได
ตัวนี้หันกสิกรรมบ่เว้า
อืม
หรือเฮา
อันนี้ก็
ตัวนี้หันเฮา
บ้านบ้าน
บ้าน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 
โอ้บ้านเนาะอ๋อ
บ้าน
บ้านก็สิฮู้ว่าบ้านเขานี่ใส่เคมีมาหลายแล้วมีปัญหาพวกเพลี้ยพวกแมงพวกตายปัญหาดินน่ะเออมีหยัง
อืม อืม เออแต่บางบ้านเขาบอกบ่เป็นเขาก็ให้กสิกรรมมาแล้วแต่เขา มันก็มีดอกบางบ้านก็ฮู้จักเขียนก็ให้หัวหน้าแล้วแต่เพิ่นว่าได้
เขาบ่หานเว้าเขาก็
เออ
ให้ว่าเออเอาเริ่มดำเนินการเลยก็ได้แต่ว่าเขาก็ยาวเฮ็ดขั้นตอนเขาดิเขาก็เริ่มงานเขาเลยก็
จังซั่น เออ อ่า
บ่ได้ผิด
เว้าได้ดีเว้าได้ดี
เออ สามเนาะ
แม่น
เขาจับพยานดิ
อ่าให้ทัศนะแลกเปลี่ยนบทเรียนระหว่างคณะองค์การนั่นอำนาจการปกครองประชาชนทีมงานบริษัทวิชาการขั้นเมืองนี่มันมีในตัวนี้ แต่สี่ได้ตั้งหน้าคณะทีมงานเสนอความสำคัญการปรับปรุงดินนี่เป็นบทเรียนให้บัดนี้ตัวนี้เข้าไปนี่สามนั่นคือยังที่ยังนี่คือเอกสารที่เขาประกอบเข้าไป อ่าตัวนี้เขาประกอบด้วยน้ำ ไม่บอกว่านี่การใส่ใส่จังได้เนี่ยหน้าเขาจะกระสอบต่ออะไรจังไดมันไม่มีจังไดอันนี้หมายความว่า ภาคเสนอที่เขาเสนอไปหา แผนกที่แผนกเพิ่นอนุมัติแต่ก็หมายความว่าทุกอันเด้ คันมี PowerPoint เพิ่นยังอยากให้เอา PowerPoint ไปพุ่นแต่เขาแจ้งว่ามันบางกลุ่มมันก็บ่มีก็เลยต้องส่งโปสเตอร์ต้องส่งตรงนี้ไปแทนเขาก็อนุมัติ เข้าใจบ่นี่นี่นี่ในเรื่องของมันแต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาเสียไปเลยแล้วตามใจบ่แม่นซั่นเด้ เห็นบ่ นี่นี่คือเรื่องราว ภาคเสนอเขาเสนอตัวนี้เอกสารประกอบแล้วบ่แล้วจากจุดจุดนี้แหละจะค่อยได้ไปตัวนี้มา อ่าหลังจากนั้นเขาก็ต้องไปเฮ็ดตามที่เขาเสนอไปเกินว่าเฮานี่เสนอเพิ่นว่าเฮาสิเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เพิ่นก็มีคำปากคำเว้ามาให้เฮาว่าให้เฮ็ดตัวนี้ตัวนี้ห้ามนั่นห้ามนี่ก็บอกของเขามาต้องเฮ็ดขั้นตอนจังไดจังซี่นะอ้าวเบิ่งไปมีไผถามเพิ่มเติมบ่
บ่นำทางนั้นนะ
ได้ เสื้อนี่แต่ว่าเอกสารทั้งหมดทั้งมวลเสื้อนี่ว่าบริษัทต่างๆเคยเฮ็ด เอส วี แปด เอส วี เก้า เฮ็ดบ่ได้
บ่มีบ่มี
บ่มีทางเฮ็ดได้เขาบอกโคตรยากเลยเขาบอกเฮ็ดบ่ได้วะนะจอดรถคุ้มเดี๋ยวนี้บ่เห็นโพสต์เลยเห็นบ่ตัวเก่า
แต่
วื้อหวามือเดียวอาทิตย์หนึงผ่านมามิดเห็นบ่
บ่แต่อันแต่เขาคอมเมนต์บ่ได้บ่เห็นเลยหายไปเลย
อืม แม่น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  นับแต่เขาคอมเมนต์มิดไปเลย
เฮ้เราเราก็ลงคลิปใหม่นี้ล่าสุด
อืม
เฮ้เลิกติดตาม
แฟนคลับ
เอฟ ซี
เอฟ ซี
ขึ้นมาเลย
บ่
แต่ขนาดไปขอเบอร์โทรแต่ละบ้านของการเมืองยังอยู่แต่เฮาไปเพิ่นเองบ่ไปจักเทื่อ
อืม อืม
ประธานบริษัทค่ะมีแต่ข่อยแหละ
แสดงว่า แสดงว่า
มุนนาไป
ฟังเบานี่ยุงแล้ว
แบบ
ฟังเบายุงแล้ว
ตอนนั้นเขาอันเด้เขาของการอันนั้นหยังเมืองอิหยัง
เดี๋ยวนี้เขายังหัดกลุ่มเอ่ยเดี๋ยวนี้
ปีนี้แฮ่งยากกว่าเก่า
อิหยังอิหยัง
ปีนี้ยากกว่าเก่าแต่บังเอิญว่าเส้นทางเดินของเขาผ่านมานี่มันงามเบิดแล้ว
ของการ เออของการภายในเมืองไปขอเบอร์โทรพ่อบ้านแต่ละบ้าน
เออ
บริษัทอื่นบ่บ่คือบริษัทเราดอกบริษัทเราเป็นรูปแบบให้ทางภาครัฐให้เขาเฮ็ดเวียกง่ายขึ้น
ให้แต่เฮาไป นั่นแหละยังว่าเนาะ แม่นง่าย
เขาเอาบริษัทเรานี่เป็นหลักเด้อ
เพราะว่าเฮาน่ะเฮ็ดถือตั้งแต่มือเปิดบริษัทมาจนกว่ารัฐเขาหัดกลุ่มเฮาก็ยังถือคือเก่าเออ
ใบเก็บสมผอกสมพันธ์บ่เคยเห็นดอกหาก็มาเห็นอยู่นี่แหละว่ามีใบเก็บสัมพันธ์ข้อยก็ยิ้มโลดแหล้วข้อย
อืม เออ
อือ
<laughs> เนาะมันเฮ็ดเวียกง่ายเอ้า
ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดบริษัทเราก็จั่งซี้โลดแหล้วหาลงแต่ละ
ง่ายเดะแต่ขนาดว่าเฮ็ดผ่านมาสองสามบริษัทยากกว่านี้ข้อยยังข้อย
ลงแต่ละบ้าน
อืม
ยังหมุนเองหั้นนะอันนี้
ก็หั้นแหล้วจั่งว่า
ในสมมันก็สมควรที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แหละไอ้เนี้ยมันก็สมควรที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ว่าซั่นซะสิ้นปีเนี่ยก็ได้ตัดสูตรแบบอาจารย์สันติฮะ
<laughs> โอ้ โอ้ โดยขอบใจยังว่าโอ้ย
เออเพราะว่าเพราะว่าสูตรตัวนี้แม่นคณะบริหารที่ลงเวียกของกับภาครัฐได้บ่ต้องไปสนใจรูปที่ติดเด้ออันนี้มันเป็นโมเดลซื่อๆคือลักษณะมันบ่มีคน
โอ้ยบ่เป็นหยังจักหน่อยเพิ่นสิว่าหายบ่มีรูปบ่
เข้าใจบ่ เห็นบ่ คือคือรูปมันทันมีคนก็เลยเอามาใส่เพื่ออยากให้รู้จักว่ามันมีแบบนี้เด้อแต่บัดปีต่อไปเขาก็เอาเขาขึ้นแทนขึ้นแทนขึ้นแทนเข้าใจบ่ที่ที่เขาลงกันอยู่สิแหละแต่คู่มือนี่พอมีแต่คณะสูตรแดงจังได้ลงอยู่เพราะว่าเขาเคยเป็นสูตรนี้มาก่อนเขาลงคู่มือยังเป็นสูตรแดงเลยลงแต่ว่าเขาแบบมีสูตรนี้มาก่อนแล้วเขาขึ้นตำแหน่งสูงมาเอาง่ายซะองค์การต่างๆเขามันแข็งแกร่งแต่คนน่ะมันบ่ทันมี
อืม เนาะ
เข้าใจบ่
แบบ
คนที่มาซุบใส่บ่ทันมี
เขาเจ้าบ่ทันเข้าใจขนาดว่าเขาเจ้าบ่ทันเข้าใจระบบบริษัทหรือว่าจั่งใด
เอื้อย โอ้ยผมบอกว่าเฮาหาเขาสิอธิบายเข้าใจแท้ๆเฮาก็บ่ได้เว้าเพราะว่าคนเฮามันมีความโลภบางทีเขาใจหนึ่งเปิดเป็นปึ๊บก็ยังเอาตีนควงมือไหวล่ะปั๊บเลยดิไปว่าควงมือไหวล่ะบ่ให้บ่เฮ็ดอะดิ
อืม
ควงไว้ล่ะ
แล้วเว้าง่ายว่าคัน
เออ
ຄັນສະມາຊິກບໍລິສັດພາສໂກໄປຢູ່ບໍລິສັດອື່ນບໍ່ລອດ ຕາຍ
ถูกต้อง
บ่รอ
ตายถูกต้อง
ອີ່ຫຼີໃດ
ถูกต้อง
ໄປບໍ່ໄດ້ ຕາມ ຕາມທີ່ເຫັນ
เห็นบอกว่า อยู่อยู่นี่เห็นว่าขนาดว่าเขาบ่ได้เก่งอิหยังเลยแต่ว่าเป็นคืออยู่ในบริษัทอุ้มหมดบริษัทก็อุ้มทางหมดบริหารก็อุ้มหมดผู้เก่งๆเขาอุ้มไปนั่นซะแต่บัดพ่อให้เก่งจังหน่อยเขาก็ว่าเขาเก่งหล่นฟ้าบัดนี้ลงทางไปว่าบ่ซั่นมันก็ไปบ่ทันว่าสมัครมาดอกไปเบิ่งก่อนจักอาทิตย์หนึงก็ว่ามือทมิตมันก็สิคักได้เว้ยได้เขาหยองจังเนาะทมิต
ອືມ
อ่าลูไปอาทิตย์หนึงผ่านมาอาทิตย์ที่สองเริ่มบ่มีประโยชน์นะฮะเว้ยเขาว่าเปิดตลาดได้จ้ะบ่มีผู้อุ้มเจ้าได้เห็นน่ะดีแล้วจะว่าว่าเฮาสิมีแต่คนเก่าๆมาเป็นแกนนำ
ໂອ້ຍ ເບິດ ເຫື່ອ
บ่ไปเฮ็ด
ต้องบอกโอเคแล้วโอเคเนาะมีแต่แสท่านรองเพิ่นผ่านเอกสารตัวนี้แล้วเขาจังโซกกระตือมแต่ละหัวข้อเอาตัวมือกับท่านรองเพิ่นเจ้าสิใส่พอยปล่อยหรือบ่
บ่ไปใส่
เดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอ
ไปเบิ่งนำแหน่ ข้อยอยากเบิ่งข้อยอยากเบิ่งนำแหน่.
บ่ได้ก็